แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง เมื่อ 9 โรงพยาบาลยกเลิกบัตรทอง สปสช.อุ้มผู้ป่วย 700,000 คน รักษาตามสิทธิ์ได้เหมือนเดิม และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 9 โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ยกเลิกสัญญา ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง 30 บาท มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ สปสช.ยืนยันไม่ลอยแพผู้ป่วยเกือบ 700,000 คนย้ำยังรักษาได้ตามสิทธิ์เหมือนเดิม นายอรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศโฆษกสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ยืนยันสปสช.ไม่ทอดทิ้งผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่กับ 9 โรงพยาบาล และพร้อมรองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้หลังได้ยกเลิกสัญญาบริการสาธารณสุข โรงพยาบาลเอกชนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง 9 แห่งนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ โรงพยาบาลมเหสัก โรงพยาบาลบางนา 1 โรงพยาบาลประชาพัฒน์ โรงพยาบาลนวมินทร์ โรงพยาบาลเพชรเวช โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทย 2 โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา โรงพยาบาลบางมด และโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ หลังตรวจพบการเบิกจ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขไม่ถูกต้อง ทั้งนี้สปสช.ยืนยันว่าผู้ป่วยในที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 9 แห่ง หากยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลหลังวันที่ 30 กันยายน 65 ยังคงนอนรักษาตัวต่อไปได้จนกว่าจะหายป่วย โดยสปสช.จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนผู้ป่วยนัดรักษา 5 กลุ่มได้แก่สตรีใกล้คลอด ผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องรับเคมีบำบัดและรังสีรักษาผู้ป่วยมีนัดทำอัลตราซาวด์ ทำ CT สแกน และทำ MRI ยังคงต้องรักษาตัวตามนัดต่อไป ผู้ป่วยของทั้ง 9 โรงพยาบาลที่ได้รับใบส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแห่งอื่น ยังคงได้รับสิทธิ์ส่งตัวไปรักษาตามปกติ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่นัดติดตามอาการให้ไปรับการรักษาตัวต่อที่คลินิกเวชกรรม คลินิกชุมชนอบอุ่น คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์และร้านยาพร้อมจัดระบบบริการปฐมภูมิรูปแบบใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้บริการ ซึ่งก็ได้แก่ระบบบริการการแพทย์ทางไกล ที่ใดก็ได้ผู้ป่วย HIV และวัณโรคให้ไปรับการรักษาตัวต่อได้ในคลินิกเวชกรรม คลินิกชุมชนอบอุ่น คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์และร้านยานะคะ ส่วนผู้ป่วยที่ต้องการรับการฟอกไต หรือมีนัดผ่าตัดหัวใจทำบอลลูนหัวใจ หรือใส่สายสวนหัวใจ ยังคงรับการรักษาตัวที่ 9 โรงพยาบาล เดิมได้ตามปกติสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นผู้ป่วย แต่ได้รับสิทธิ์รักษาในโรงพยาบาล 9 แห่ง สามารถเลือกหน่วยบริการใหม่ได้โดยเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ สปสช.นะคะ ทั้งนี้โรงพยาบาล 9 แห่งมีสิทธิ์บัตรทองจำนวน 696,103 คน ในจำนวนนี้มีเพียง 62,331 คน หรือร้อยละ 9 นะคะ ที่ใช้สิทธิ์รับบริการ และเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังจำนวน 24,058 คน อัปเดตข่าวสำหรับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองกับ 9 โรงพยาบาลยกเลิกบัตรทอง แต่สปสช.ยังคงอุ้มผู้ป่วย 700,000 คนรักษาตามสิทธิ์ได้เหมือนเดิมนะคะ รายละเอียดต้องดูในคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ถือสิทธิ์บัตรทองอยู่ และสิทธิ์รับการรักษาเป็นใน 9 โรงพยาบาลนี้นะคะ